ค่ะวันนี้นะคะก็ได้เชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รณกรณ์ บุญมีค่ะมาคุยกัน ถึงเรื่องของกฎหมายอาญาที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้นนะคะ เอ่ออยากสอบถามอาจารย์สักสามประเด็นค่ะสั้นๆประเด็นแรกค่ะอาจารย์คือ หลายๆคนเนี่ยค่ะเขาก็เอ่อพูดว่าครูอะค่ะก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นพ่อแม่พ่อแม่ก็ เอ่อดูแลลูกมีการเอ่อสั่งสอนลูกมีการเอ่ออาจจะมีการตีดุอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะคือ จากเนี้ยต่อไปอะค่ะก็มีคนบอกว่าครูไม่สามารถตีเด็กได้อีกแล้วมันเป็นเช่นนั้นจริงๆไหมคะ
เอ่อต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในสมัยก่อนเราอาจจะมีเรื่องการลงโทษด้วยการตีเนื้อตัวร่างกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีฎีกาเรื่องแบบเจ้าอาวาสตีเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฎีกานั้นเก่ามากแล้วผมคิดว่าในบทของสังคมเนี่ยเปลี่ยนไปจากจุดนั้นมากแล้วนะครับประกอบกับมีเอ่อระเบียบของของกระทรวงสาธารณสุขสั่งห้ามไม่ให้มีการใช้
ค่ะ
corporal punishment ก็คือไม่มีการตีเนื้อตัวร่างกายเด็กอีกแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าการที่ครูตีเด็กไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรจะเป็นเรื่องส่วนตัวอารมณ์หรือเพราะว่าหวังดีผิดทั้งหมดนะครับไม่สามารถอ้างได้เลยถ้าเด็กไปฟ้องเนี่ยก็ก็ผิดทั้งหมดนะครับ
อืม อืม อืม
ครับ
โอเค อาจารย์เอ่อช่วงเนี้ยค่ะก็มีคนพูดถึงเรื่องที่ครูตีเด็กแล้วก็อันนั้นน่ะคือตีเด็กอะผิดแน่ๆทีนี้พูดถึงคนที่อยู่รอบๆครูคนนั้นก็จะมีทั้งครูในห้องมีทั้งอาจจะเป็นครูที่เป็นหัวหน้าชั้นอาจจะรวมไปถึงผอโรงเรียนพวกเนี้ยค่ะคือคนรอบๆตัวคนที่ทำความผิดเนี่ยค่ะเขาต้องรับผิดไปด้วยไหมคะ
ครับ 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 อันนี้มันต้องแยกค่อนข้างเยอะครับคือในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับมันมีหลายการกระทำต้องต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าเอ่อเอาเอาตัวเจ้าตัวคนตีก่อนเนี่ยนะครับถ้าเขาตีเนี่ยหยิกเฉยๆเนี่ยนะครับเป็นรอยช้ำแดงสิบวันสิบห้าวันหายอะไรอย่างเงี้ยไม่ถึงขนาดเป็นอะไรที่เป็นอันตรายแก่กายมันจะเป็นแค่ความผิดระหุโทษสามเก้าหนึ่ง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะไปโฟกัสที่การเจ็บปวดทางร่างกายผมว่าคดีนี้จะไปได้ไม่ไกล
อืม
นะครับมันจะเป็นแค่ระหุโทษแปลว่าจำคุกได้ไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งเอ่อ จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามองไปที่เรื่องจิตใจเช่นเด็กหวาดกลัวเด็กปัสสาวะราดตอนกลางคืนเด็กไม่กล้าเข้าห้องน้ำคนเดียวส่งผลกระทบกับการทำงานของสมองเขาแบบนี้ครับอันนี้จะขยับมาเป็นมาตราสองร้อยเก้าสิบห้า
อืม อืม
จะเป็นจำคุกสองปีปรับสี่หมื่น แล้วถ้าแล้วถ้านะครับ เด็กคนนี้มีอาการแบบนี้ไประยะยาวนะครับก็จะกลายเป็นการเอ่อ การบาดอันตรายสาหัส
อืม
ซึ่งก็จะขยับไปเป็นสิบปีโทษมันก็จะหนักของมันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเด็กเกิดผลอะไรบ้างนะครับทีนี้ถามว่าอ้าวสมมุติว่า
อืม
set aside อ๋อแน่นอนนะครับคนคนที่ทำยังมีอีกอันหนึ่งคือเขาเอาเด็กเข้าไปขังในห้องนะครับการขังเนี่ยก็จะเป็นความผิดฐานหน่วงเหนี่ยวกักขังอันนั้นก็จะสามปีก็จะหนักกว่าทำร้ายร่างกายธรรมดานะครับ
อืม
ทีนี้เรา set aside ความตัวผู้กระทำความผิดบ้างนะครับตัวคนอื่นๆที่อยู่รอบๆเป็นอะไรได้บ้างคำตอบก็คือว่า เขาร่วมตกลงกันหรือเปล่า ถ้าเขาร่วมตกลงกันนะครับว่าฉันจะทำนะอย่าไปนู่นนี่นั่นอย่าไปฟ้องใครนะอะไรเงี้ยร่วมกันดูต้นทางดูให้อะไรอย่างเงี้ยแบบเนี้ยเขาก็อะไรที่ครูคนที่คนเป็นคนหยิกคนที่ขังผิดครูคนที่อยู่ในห้องก็จะผิดด้วยถ้าเขาร่วมตกลงกันอันนี้กฎหมายเรียกว่าตัวการนะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ร่วมตกลงกัน
อืม อืม อืม
เขาแค่เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ตัวเองจะได้รอดไม่มีปัญหาการกระทำแบบนี้ครับเราเรียกว่าเขาเขางดเว้น
งดเว้นใช่ไหมอาจารย์อืม
งดเว้นคือสำหรับครูในห้องนะครับไม่ใช่ครูคนอื่นนะเราพูดถึงเฉพาะครูในห้องก่อน
อืม
คุณถูกมอบหมายให้ดูแลความปลอดภัยของเด็กในช่วงระยะเวลาระหว่างที่เด็กอยู่ในห้องเรียน
อืม
นะครับเหมือนเราจ้างพี่เลี้ยงเด็กมาเลยครับแล้วพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยไม่สนใจดูแลเด็กคนนี้ฮะไม่ใช่แค่ละเว้นกฎหมายเนี่ยบอกว่าผู้ใดไม่ไม่ทำหน้าที่อันเฉพาะตัวนะครับเพื่อป้องกันผลไม่ให้เกิดการบาดเจ็บการการตายเนี่ยนะครับเขาเรียกว่างดเว้นงดเว้นเนี่ยไม่ต่างอะไรกับครูไปหยิกเด็กเองเลย
อืม
นะครับทีนี้เราขยับมาต่อไปเอ๊ะครูที่อยู่ในห้องเนี่ยเขาเขามีเจตนาหยิกเด็กไหมเขามีเจตนาอยากให้เด็กเจ็บปวดไหมอันนี้อาจจะพิสูจน์ยากถ้าเขาไม่ตกลงกันไว้ก่อนนะครับเต็มที่เราก็อาจจะบอกว่าเขาไม่ทำหน้าที่ของเขานะครับแต่ว่าเขาเล็งเห็นได้อยู่แล้วว่าเด็กจะบาดเจ็บจากการที่เขาไม่ทำหน้าที่ของเขาเราก็ยังไม่ใยดีไม่ทำหน้าที่ไม่ฟ้องไม่ขัดขวางไม่อะไรเลยนะครับ
อืม
สำหรับผมครูที่อยู่ในห้องมีความผิดไม่ต่างจากคนที่ดำเนินการเลยแม้เขาจะไม่ได้ตกลงอะไรกันเลยก็ตาม
อืม อืมอืม
ครับ
อาจารย์เราถ้าเกิดว่าเขาแบบเอ่อไม่ได้เข้าไปขัดขวางเพราะว่าเขาอาจจะกลัวหรือว่าโดนข่มขู่อะไรพวกเนี้ยค่ะ
ครับ ครับคือถ้าเกิดเขากลัวแล้วเขาถูกข่มขู่ต้องถามว่ากลัวระดับไหนข่มขู่ระดับไหนกฎหมายอาญาจะมีประเด็นหนึ่งครับคือเราทำผิดนี่แหละแต่ทำเพราะความจำเป็นเช่นเขาขู่ว่าเขาจะถ้าไปฟ้องมาขัดขวางเขาจะทำร้ายเราแทนเราสู้เขาไม่ได้
อืม
อันนี้ก็จะได้รับการยกเว้นโทษ
อืม
แต่อย่างว่าครับครูเนี่ยที่อยู่ในห้องมีทางเลือกอื่นๆมากกว่าที่จะเข้าไปขัดขวางโดยตรงนะครับเพราะเหตุการณ์ไม่ใช่เกิดครั้งเดียวแล้วจบเหตุการณ์มีหลายครั้งครูที่อยู่ในห้องถูกคาดหมายว่าควรจะต้องแจ้งกับหัวหน้าชั้นเรียนหรือผอ.ตามลำดับชั้นต่อไปถ้าเขาไม่ทำอะไรเลยเขาก็ยังงดเว้นอยู่ดีครับ
อืม อืมอาจารย์พูดถึงครูหัวหน้าชั้นหัวหน้าชั้นปีหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะหรือผอคนสองกลุ่มเนี่ยค่ะเขาต้องรับผิดด้วยไหมคะ
ครับ คำตอบก็คือว่าเขารู้ไหม
อืม
ถ้าเกิดเขาไม่รู้เหตุการณ์อะไรเลยเขามีนโยบายไปแล้วว่าให้ดูแลเด็กห้ามตีนู่นนี่นั่นนะแต่ว่าคนอื่นไปละเมิดนโยบายเขาเองแบบนี้ผมว่าเขาไม่ผิด
อืม
เขาไม่ผิดนะครับแต่ถ้าเกิดมีคนไปแจ้งเขาแล้วเขารู้แล้วแล้วเขายังไม่ดำเนินการอันนี้เขาผิด
อืม
ถามว่ามันผิดอะไรได้บ้างนะครับสำหรับครูที่ไม่ได้อยู่ในห้องเราคงไปเล่นเรื่องงดเว้นไม่ได้เขาไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงที่จะอยู่ดูแลในสถานการณ์นั้นโดยเฉพาะถ้าเกิดเขาเขาไม่นั่นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มีก็คือพรบคุ้มครองเด็กมาตราเอ่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกมาตรายี่สิบหกอนุหนึ่งครับ
อืม อืม
ผู้ใดละเว้นหน้าที่นะครับแล้วมันมีการทารุณเด็กขึ้นมาอันนี้ผมว่าอาจจะไปได้
อื
ครับ
มโอเค
อันนี้อันนี้ มีเงื่อนไขว่าเขาต้องรู้เหตุการณ์นะครับเขาต้องรู้นะถ้าเกิดเขาไม่รู้อะไรเลยเนี่ยก็ผมว่ามันจะไปอะไรไม่ได้เลย
อ่า
ครับ
อืมโอเคค่ะเอ่อสุดท้ายค่ะอาจารย์คือมีคนตั้งข้อสังเกตว่าด้วยว่าพอคนที่เราไปดูแลเป็นเด็กเพราะฉะนั้นในแง่ของการลงโทษถ้าเกิดไปทำให้เกิดทารุณกรรมเด็กพวกเนี้ยค่ะโทษที่ลงเนี่ยควรจะหนักกว่าการลงโทษคนที่ไปทำกับคนทั่วๆไปพวกเนี้ยค่ะเรามีกฎหมายตัวนี้ไหมคะ
ครับ คำตอบก็คือว่าเอ่อถ้าเรื่องการตีนะครับ เรามีกฎหมายตัวหนึ่งครับคือพรบคุ้มครองเด็กที่เมื่อกี้บอกมาตรา
อืม
หกสิบเอ็ด แต่มาตรา หกสิบเอ็ด เนี่ยเอาโทษหนักขึ้นเฉพาะกรณีที่เป็นสถานรับเลี้ยงเด็กสถานสงเคราะห์นะครับสถานรับเลี้ยงเด็กก็คือเนอร์เซอรี่ที่เด็กรับเด็กไม่เกินหกขวบตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป
อืม
แต่ถ้าเป็นกรณีโรงเรียนเนี่ยไม่ได้มีความผิดเฉพาะขึ้นมาแปลกนะครับเราคุ้มครองกรณีสถานรับเลี้ยงเด็กแต่เราไม่คุ้มครองอนุบาลเราคุ้มครองเด็กไม่ให้ถูกข่มขืนแต่เราไม่คุ้มครองเด็กไม่ให้ถูกตี
อืม อืม
ผมผมคิดว่ากฎหมายตัวนี้ถ้าเกิดมีการรีวิวสักนิดนึงก็น่าจะดีครับเพราะว่าเด็กไม่ว่าจะอยู่ในโรงเรียนอนุบาลหรือเด็กอยู่สถานรับเลี้ยงเด็กก็คือเด็กอายุไม่เกินหกขวบที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ที่ยังบอกไม่ได้อยู่ดีในโดย
อืม อืม
nature เขาไม่ต่างกันครับ
อืม โอเคค่ะก็วันนี้ขอขอบคุณท่านอาจารย์รณกรมากค่ะที่มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ